นี่ครับ วันนี้พามาดู บานยกนะครับ นะฮะวิธีการทำก็ เหมือนบานเลื่อน สลับเราเนี่ยครับ แต่ว่าเฟรมด้านข้างเนี่ยผมใช้เฟรมบนนะครับเฟรมบน3รางแล้วตัวนี้มันมีมุ้งด้วย นะครับ เป็นระบบสลิงนะครับใช้เหล็กถ่วงนะครับ นี่ครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นบานเดี่ยวๆเนี่ยครับผมจะใช้ เหล็กแบนเนาะ อันนี้มันเป็น2บานก็เลยจะเก็บไม่พอนะครับ เดี๋ยวมันจะชนกันแล้วก็นี่ครับ ล้อที่ใช้นะครับเจาะเข้ากับเฟรมข้างนะครับ นะส่วนเหล็กเนี่ย เทียบเอาจากตัวบานได้เลยนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้เป็นเหล็กกลม เหล็กเพลานะครับ นิ้ว2น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ10 เซนต่อ6 ขีด 6 ขีดครึ่งนะครับ10 เซนต่อ6 ขีดครึ่งลองคำนวณดู นะครับ ก็ไม่ยากครับ นะก็ร้อยสลิง ซื้อสลิงมาตามโฮมโปรได้ครับ แล้วก็ใช้ล้อตัวหนึ่งนะครับ ก็โยงผ่านเข้ามาครับ โยงผ่านเข้ามาถึงบานเนาะ ครับสลิงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะ ส่วน จะล็อกบานยังไงใช่ไหมครับ ล็อกบานนะครับผมใช้เส้นซีกรุ๊ปนะครับเสียบเข้าไปในนี้ นะครับเสียบเข้าไปในนี้แล้วต่อกับสลิงนะครับแล้วยกขึ้นนะครับ ก็ ไม่ยากครับ นะลองเอาไปใช้ได้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรของอาจารย์จักรนครสวรรค์นะครับ แนะนำกันมา ตัวผมเองก็ไม่มีความรู้ครับก๊อปปี้ทั้งนั้น นะ ให้เพื่อนๆเอาไปใช้กันนะครับ มีปัญหาตรงไหนสอบถามได้ครับ นะครับ ขอบคุณครับ